จะสาธิตการใส่ท่อซิลิโคนกับหูหิ้ว สองร้อย เอ นะครับ พอใส่เข้าไปนะครับ พอถึงตรงช่วงโค้งเนี่ยจะยากที่สุด ค่อยๆดันเข้าไปครับ ตรงนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก จะง่ายกว่าแบบหนังนะครับ เห็นไหมฮะ เข้าไปเยอะแล้ว แป๊บเดียว อืม อ่า เหล็กเริ่มโผล่แล้วครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยง่าย หรือค่อยๆหมุนก็ได้ครับ อึ๊บ เอาละ ผ่านส่วนยากสุดมาแล้วครับ นี่เราก็ค่อยๆดันเข้าไป อ่า เริ่มจะเข้าที่แล้ว ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เอง ครับ โอเค สวัสดีครับ